สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคนนะครับวันนี้คุณครูจะมาพักคิดประทำต่อจากครั้งที่แล้วนะครับแต่เป็นบทใหม่แล้วบทนี้มีชื่อว่าการบวกลบคูณหารละคนนะครับก็นำความรู้เรื่องการบวกการลบการคูณการหารมาใช้ในบทนี้บูรณาการ นะครับก่อนอื่นเราต้องเข้าใจพื้นฐานของสี่อย่างนั้นก่อนการบวกการลบการคูณการหารเราจึงมาทำแบบนี้ได้นะครับ เรามาดู สไลด์แรกเลยนะครับ ตัวอย่างแรกที่ครูจะมานำเสนอมันอยู่ใน หนังสือเราแหละนะครับกับในแบบฝึกด้วยครูยกตัวอย่างแบบฝึกหน้าเจ็ดสิบสองเลยนะครับ ข้อหนึ่งก็เป็นการ หาตัวไม่ทราบค่าสำหรับการคูณซึ่งเราเรียนไปแล้วนะครับก็เป็นการเชื่อมความสัมพันธ์กันระหว่างการคูณกับการหารข้อแรกยี่สิบสี่คูณสี่เหลี่ยมเท่ากับ สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ หาสี่เหลี่ยมได้โดยพิจารณาอย่างแรกคือ ยี่สิบสี่มันคูณกับสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับก็ย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งต้องเป็น หารและต้องอยู่ต่อท้ายนะครับครั้งที่ผ่านมามีบางคนเอายี่สิบสี่ไปเขียนหน้าไม่ได้นะครับเหมือนต่อคิวเข้ารับของนะต้องไปต่อท้ายได้คำตอบเท่าไหร่เขียนมาคุณครูแค่ยกตัวอย่างแนวทางนะครับไปหาคำตอบมาแล้วทำลงในแบบฝึกนะข้อที่สองสี่เหลี่ยมหารสิบเอ็ดได้ห้าร้อยยี่สิบหกหาสี่เหลี่ยมก็เอา ย้ายเอาสิบเอ็ดไปอีกฝั่งหนึ่งของเครื่องหมายเท่ากับฝั่งขวามือจากหารก็เป็นคูณนะครับกลายเป็นห้าร้อยยี่สิบหกคูณสิบเอ็ดคือคำตอบ แต่ยังไม่ใช่คำตอบสุดท้ายขอย้ำไปทำให้เสร็จคุณครูแค่บอกวิธีการคูณได้เท่าไหร่แล้วก็เขียนตอบมานะครับข้อสุดท้ายก็ย้ายสี่สิบเจ็ดไปอีกฝั่งไปหารนะครับพอข้อที่สี่ ห้า หกเนี่ยเริ่มใช้จินตนาการละเริ่มใช้ความสัมพันธ์ละในโจทย์นั้นเขาไม่มีตัวเลขนะครับครูใส่ลงไปเพื่ออธิบายเฉยๆ สี่เหลี่ยมคูณสี่เหลี่ยมได้ สองพันสามร้อยห้าสิบสอง ลองหาตัวอะไรก็ได้มาหาร สองพันสามร้อยห้าสิบสอง เป็นจำนวนเต็มบวกไม่เอาศูนย์กับหนึ่ง นะครับก็คุณครูก็เอาสามแล้วกันอย่าเอาซ้ำครูเด็ดขาดนะครับเวลาเธอทำเธอหาตัวใหม่นะนะคุณครูลองเอาสามหารดูเมื่อสามหารลงตัวแสดงว่า สามเป็นผลลัพธ์ของผลคูณคู่ใดคู่หนึ่ง หารได้เท่าไหร่ล่ะครับหารได้เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นในช่องสี่เหลี่ยมก็เขียนในรูปผลคูณนะครับคือเอาคำตอบเขียนคูณกับตัวหารเรียนมาแล้วนะครับคำตอบของเราผลหารเราคือ เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ใช่ไหมครับแล้วก็คูณด้วย ผลหารคือสามข้อที่ห้าทำเช่นเดียวกันนึกตัวเลขอื่นอย่าเอาเลขสี่เหมือนครูนะครับข้อที่หกต่างออกไปนิดหนึ่งเพียงแต่ เปลี่ยนมาเป็นการหารซะ อะไรหารกันก็ไม่รู้ได้หนึ่งร้อยยี่สิบสามเมื่อเขา ตั้งประเด็นการหารมาเราก็ใช้การคูณนะครับสองข้อสี่ข้อห้าเราใช้การหารนี่เราก็ใช้การคูณลองเอาสิบห้าคูณอ่ะขออภัยลองเอาหนึ่งร้อยยี่สิบสามคูณอะไรก็ได้ที่นี้ครูขอให้เป็นห้า คูณนะแต่เธอห้ามเป็นห้าไปเอาเลขอื่นนะครับเมื่อคูณกันได้ร้อยได้แล้วเนี่ยมันได้หกร้อยสิบห้านะครับเพราะฉะนั้นความหมายในทางกลับกันความสัมพันธ์ของมันเมื่อผลลัพธ์หารด้วยตัวคูณจะได้เท่ากับอะไรครับ มันจะได้เท่ากับผลหาร โอเคนะเราได้ผลลัพธ์มาหกร้อยสิบห้าเราลองเอาห้ากลับไปหารมันก็จะได้หนึ่งร้อยยี่สิบสามมันจะสัมพันธ์กันไปและสัมพันธ์กันมานะครับไม่ยากนะครับ ทำแล้วคิดดูให้ดีอ่ะต่อไปนี้เป็นหน้าเจ็ดสิบหกข้อที่ห้าเป็นเรื่องของลำดับขั้นในการคำนวณซึ่งครูอธิบายใน หน้านี้ไว้นะครับเรามาดูหน้านี้ก่อนหนูถ้ามันไม่มีวงเล็บให้เราเราจะทำอะไรก่อนครับครูเขียนตัวเลขพืชมาครับไม่ยากครับถ้าไม่มีวงเล็บก็เจอคูณหรือหารก็ให้ทำก่อนนะครับไม่จำเป็นนะไม่จำเป็นจะต้องเจอคูณก่อนนะเจอหารก่อนก็ทำหารก่อนดูดู โดยดูจากซ้ายไปขวา ถ้าเจอคูณกับหารให้ทำก่อนมันจะคูณหรือหารดูว่ามันเจออะไรก่อนนะครับหลังจากนั้นก็ไปทำบวกกับลบเหมือนกันครับ ถ้าเจอบวกหรือลบก่อนก็ทำได้เลยไม่จำเป็นต้องบวกก่อนนะครับเจอลบก่อนก็ ก็ทำลบก่อนโดยไล่จากซ้ายไปขวานะครับนักเรียนมาดูตัวอย่างนะครับ ครูบอกว่ามีตัวเลขอยู่ชุดหนึ่งเป็นเนี้ยทำไงก็เจอหารหารก่อนหกหารสามได้สองคูณสิบเป็นสามสิบนะครับแล้วก็ค่อยมา บวกกับห้าเป็นสามสิบห้าและลบออกจากสี่สิบนะครับข้อนี้หน้าเจ็ดสิบหกข้อห้านะครับก็โยงเส้นถ้าทำอะไรก่อนก็โยงตามครูนะครับนะโจทย์ถามบอกจากโจทย์มีอะไรก็ตอบไปลบหารบวกนะครับขั้นที่หนึ่งก็หารขั้นที่สองก็อะไรครับบวกขั้นที่สุดท้ายขั้นที่สามก็ลบ นะครับ เข้าใจนะครับใครไม่เข้าใจทักไลน์มาทำแบบฝึกหน้าเจ็ดสิบสองถึงหน้าเจ็ดสิบเจ็ด ให้ให้